สนุกไหน
แต่จริง
เรื่องเกี่ยวกับอะไรขายพี่อ๋อ
อะไรนะ ทำไมมันมีนี่ด้วยวะ เมื่อกี้เห็น ปะ
อะไรมีอะไรครับ
เนี่ยมันมี
กดไลค์
กดไลค์อ่ะ มันขึ้น
เว็บ อยาก กดเลยมันไม่ดีพี่ชาย
อ่า อะไรนะเมื่อกี้ถึงไหนแล้ว
ไหน
วี อาร์ คือเรารักกันเออวี
อะ
อาร์ คือเรารักกันนะครับผมออนทุก
อยากจะดูเกี่ยวกับอะไร เร็ว
เอ่อ เอ่อดูเกี่ยวอะไรปอน
เกี่ยวกับอ่าอ่า <coughs> ฮู้เกี่ยวกับซีรีส์รักในมหาลัยนะครับผมก็จริงๆแล้วเป็นซีรีส์ที่ feel good แหละคืออย่างก่อนหน้านี้เราสองคนอ่ะเล่นเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวมาซึ่งมันก็จะดราม่ามากเนาะแล้วนี้เราก็ถึงเวลาที่เราจะกลับมาเป็นแบบเป็น feel ใสๆอีกรอบหนึ่งที่มันจะมีความ โรแมนติกเป็น feel feel เพื่อนแหละผมรู้สึกว่าจากที่ถ่ายมาแล้วดู trailer เนี่ยจากตัดตัดออกมาแล้วรู้สึกว่าเออมันเป็นแบบซีรีส์ที่แบบ มีความแบบนึกถึงแบบเพื่อนๆมิตรภาพค่อนข้างสูง เป็นแบบเป็นเกี่ยวกับเพื่อนที่มีความรักอยู่ข้างในอะไรอย่างนี้ซึ่งผมรู้สึกว่ามัน มันมีเสน่ห์มากๆยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอน ซึ่งแต่ละคู่ก็จะมี conflict ที่แตกต่างกันอย่าง คู่เอางี้แหละคู่แบบมาร์คปูนอย่างเงี้ยก็จะเป็น feel แบบ เหมือน เขาก็จะแอบแอบชอบกันแหละแต่ว่าจะมาชอบกันยังไงก็เดี๋ยวเราติดตามส่วนอ่าพี่บูมกับพี่อู๋เนี่ยก็จะเป็น feel แบบ พี่อู๋แอบชอบก่อนแล้วก็เป็น feel แบบรุกเต็มร้อยแล้วว่าเนี่ยจะจีบคนนี้อะไรอย่างงี้อ่าส่วนวินนี่สตางค์ก็เป็นรักแบบ พี่รหัสน้องรหัส ส่วนรักของผมกับกับเอ่อในซีรีส์ครับผมก็คือจะเป็น อ่า ตีกันก่อนจนเป็นยังไงก็เราตามซึ่งผมรู้สึกว่ามัน
อ่า
มันสนุก
แล้วภูวินต้องไปเป็นเบปอนด้วยใช่ไหม
อืม
ใช่ปะ
อ่าใช่ครับผม
ใช่
ใช่ปะ
พอดี ผม ไป ทำสิ่งที่ มันไม่สามารถพูดได้ครับไปทำให้เขาเจ็บปวด
ไปเตะไข่ไง
อันนี้มัน <laughs> อ่าใช่
เตะไข่
จริงๆแล้ว
เจ็บ
มีคนถามเยอะนะว่ามันราค่ารักษาสองแสนเลยเหรอ
เจ็บกว่าอกหักอีกนะอันเนี้ย
ฮะ ทำไม
เจ็บกว่าเจ็บกว่าอก
ค่ารักษาสองแสน โอ้จะบอกหกหักเลยเหรอ
เออ ทำไมเราไม่สามารถพูดคำว่าเตะไข่ได้
ก็ได้แต่ว่ามันก็ตรงไปนิดนึง
เตะเป้า
เออเตะเป้าเตะเป้าเออเตะเป้า ก็น
นั่นแหละครับผมก็
ั่นแหละครับก็โดนค่าทำขวัญไปสองแสน
ซึ่งอ่ามีคนถามเยอะมากว่าทำไมค่ารักษาถึงสองแสนผมก็
อืม
แล้ว
ไม่แน่ใจอะ
ละคร
เดี๋ยวเรา วิเคราะห์กันเลยผมจะวิเคราะห์ในสองมุมว่าทำไมราคาสองแสนนะ หนึ่งเลยก็คือว่าตามโลกของความเป็นจริงนะคือภูมิมันเป็นคนที่
อืม
รักษาแบบธรรมดาไม่เป็นไงเวลาหาหมอต้องหาหมอแบบแพงมากๆคุณภาพสูงสุดแต่ถ้าเกิดมองแบบสาววายเลยก็คือตั้งใจให้มันให้มันแบบแบบอยากเอาราคาสูงๆมาเพื่อหลอกล่อให้เขามาอยู่ด้วยอะไรเงี้ยนั่นแหละครับ
อืม อืม อืม
อ๋อ
สองแง่ง่าย
แล้วผมสงสัยตรงที่ เป็นหมันหรือเปล่า
ๆโอ้ยตายแล้วผมจะรู้ไหมเนี่ย
อยากรู้ อันนี้เป็นอยากรู้ส่วนตัว
ก็แล้วแล้วแต่จินตนาการครับผมอ่ะคุณเห็นซีนนั้นคุณรู้สึกว่ามัน
โหจริงๆนะจริงๆจริงๆโอ้ย
คุณรู้สึกว่าเป็นหมันป่ะอ่ะโฟร์ทในฐานะคนดูคิดว่าเป็นหมันไหม
รู้สึกว่าแล้วตา
ผมรู้สึกว่า
ไม่ถ้าเกิดนึกถึงตามอ่าว่าไง
อาจจะใช้การได้อยู่แต่ว่าเสื่อมสมรรถภาพ
อ๋อเสริมสมรรถภาพเนาะ
ผมรู้สึกงั้น
ซึ่งเรื่อง
อืม
เรื่องถามฮานะถามถามฮานะเดี๋ยวว่าเนี่ยไอ้แมวเจ้าแมวเจ้าแมวคิดว่าไงครับ แมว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  แมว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 อ๋อโอเค
เอ่อหนูว่า
โอเคโอเค
หนูว่าหนูไม่มีความเห็นครับเพราะหนูไม่มีครับ
หนูไม่มีเออเออ อ๋อแม่พี่เป็นผู้หญิงเหรอ
อืม
ใช่ปะ อ๋อ
กินไม่ได้ อันเนี้ยกินไม่ได้ไม่ได้อันนี้กินไม่ได้ไม่ได้กินไม่ได้
อืม
ฮานะฮา
อืม อืมอันนี้แก้วน้ำชั้นไม่ได้กินไม่ได้
อืม
อ
เอ้ยนือกจาก
ม
วี อาร์ คือเรารักกันมันยังมีซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าทุกคนเคยได้ยินหรือเปล่าชื่อ MyLoveMixUp
อ๋อ อ๋อ
จริงๆแล้วอ่ะผมแอบเห็นอ่า MyLoveMixUp ในเออเวอร์ชันญี่ปุ่นในใน Netflix นะให้ผมนึกถึงคุณทุกรอบเลยเวลาผมจะจะเลื่อนจะเลื่อนจะเลื่อนดูหนังเนี่ยเพราะว่ามันมีครั้งหนึ่งคือผมกำลังจะหาหนังโรแมนติกญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งนั่งดูผมก็ search Japanese Romantic Movie ผมก็เจอ My Love Mix Up
อืม
อ่า
อืม
เป็นเรื่องที่ดีนะ มันมีปัญหา
เป็นเรื่องไงคือคือไงแบบแบบเอายางลบลบแล้วก็แบบเหมือนไงแบบอ่ะลองขอจินตนาการของสาววายก่อนก็คือเหมือนแบบว่าขอเดาเลยนะแบบโฟร์ถือยางลบมา โอ้ยยางลบอันนี้น่ารักจังเลยทำไมเพิ่งซื้อมาเนี่ยมีมีผลต่อใจมากเผลอทำร่วงปุ๊บ ทีนี้ก็อ่ะเผลอร่วงไปโดนเจมีไนน์ปุ๊บก็จังหวะที่แบบอ๋อเอามือลงไปหยิบพร้อมกันแล้วก็เลยเจอหน้ากันเลยกลายเป็นอ้อ Love Me Up อย่างงี้ป่ะแบบยางลบ
อ๋อ
ใช่เหรอ
มันที่พูดเป็นเรื่องเลยแต่คุณบอกว่า
ใช่ใช่เว้ยใช่ใช่ได้เว้ยใช่ได้เว้ย
ใช่
ตามมึงเลยเว้ย
ได้ ใช่ได้ดิผมเป็นคนคิดพล็อตใหม่ก็ได้ทั้งนั้นอ่ะ จริงๆนะอ่ะคุณลองดูคุณลองคุณลองคุณลองไปเดินอยู่อีเวนต์สักอีเวนต์หนึ่งอ่ะแบบแกล้งๆซื้อยางลบมาแล้วก็ทำยางลบตกแล้วก็แบบลงไปหยิบพร้อมกันแล้วก็หันหน้ามามองพร้อมกันอย่างเงี้ยโอ้ย
เออ
สาววายสมองสมองคือกรี๊ดเลย
โอ้ย อันนี้คือจิ้นเหรออันนี้คือจิ้นเหรอเนี่ยคนจิ้นเหรอ
จิ้นเลยจิ้นเลย
อืม พรุ่งนี้ คุณทำอะไรกันเนี่ย
อ๋อพรุ่งนี้พรุ่งนี้นี่ครับผมพรุ่งนี้ออกกองครับ
อ้าวออกกองเรื่องอะไร
เป็นออกออกออกกองเรื่องใหม่ออกกองเรื่องใหม่ แหม
เออเดี๋ยว
เรื่องอะไร
แหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้
มึงชมจังเลยนะไอ้โฟร์ทไอ้เหี้ยมึงวันนี้มึงเป็นเหี้ยมึงเป็นอะไรเนี่ย
เรื่องอะไรครับพี่ชาย
เดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปดู
มึงมึงขี้ชมจังเลยนะวันเนี้ย
เดี๋ยวพรุ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปดูคอนเสิร์ตณนนท์เดี๋ยวผมไปดูกับโฟร์ทก็ได้ครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะไป
ใช่
เฮ้ย
ทำลายเรือผีอะไรไม่รู้เอง
แล้ว
จริงๆแล้วอยากไปดูคอนเสิร์ตณนนท์ด้วยแต่ว่าดันติดภารกิจครับพอดีพรุ่งนี้เปิดกล้อง Summer Night ครับผม ความลับในฤดูร้อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดูแลพี่ชายผมเองพี่วิน
อืมฝาก โฟร์ทฝากฝากดูแลปอนด้วย ผมเข้าใจว่า บางครั้งมันอาจจะยากหน่อยแบบ ต้องต้องต้องตามใจหน่อยแล้วก็ฝากฝากหน่อยฝากหน่อย อาจจะดูแลยากนิดนึงช่วยหน่อย
นะ รับทราบเดี๋ยวดูแลแฟน
สุดยอดครับน้อง ผมพูดไม่ออกเลยอ่ะพี่
เอ้า ไม่ปฏิเสธนะด้วยอ่ะ ชอบไปดิชอบ
ไม่ใช่แฟนเป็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 นเพื่อนเนี่ยเป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
เอา อีกแล้วเอา เพื่อนจริงเปล่า มากกว่าเพื่อนเหรอ
อืมนั่นแหละ
เอาอีกแล้ว คุณมาจงมาจิ้นอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวมัมมี่เขา จะคิดไป
อืม
ครับ